นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของประเทศมาเลเซีย จะแต่งตั้ง ดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานอาเซียน ซึ่งประเทศมาเลเซียจะเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า บอกว่าต้องการได้ประสบการณ์ จากรัฐบุรุษแบบนี้ วันนี้ผม อยาก แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านผู้ชมครับ คำว่ารัฐบุรุษ ไม่ใช่จะพูดออกมาได้ง่ายๆคนที่เป็นรัฐบุรุษคือบุคคลที่เป็นผู้นำทางการเมืองหรือทางการทหารเป็นนักการทูต และเป็นบุคคลสาธารณะที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติ เป็นคำที่ยิ่งใหญ่ครับรัฐบุรุษ ในประวัติศาสตร์ของประเทศสยามจนถึงประเทศไทย มีคำว่า รัฐบุรุษ บุคคลที่เป็นรัฐบุรุษอยู่3คนมาแล้วครับ คนแรกเรียกว่าเชษฐบุรุษ คือรัฐบุรุษผู้ใหญ่ เป็นคำเรียกรัฐบุรุษผู้ใหญ่ Elder Statesman คนคนนั้นก็คือพันเอก พญาพหลพลพยุหเสนา พจน์พหลโยธินครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าและผู้อ่านประกาศคณะเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อย่ำรุ่ง วันที่ 24 มิถุนายน 2475 มีสโลแกน ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อ เอาชีวิตเข้าแลก เพื่อประชาธิปไตย เรียกท่านว่าเป็นเชษฐบุรุษ คนถัดมาครับ คือ ดร.ปรีดีพนมยงค์เป็นรัฐบุรุษ เป็นบุคคลที่ มี พระบรมราชโองการจาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 อนันทมหิดล ประกาศ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้ายกย่อง ดร.ปรีดีพนมยงค์ในฐานะที่เป็นรัฐบุรุษอาวุโสครับ เป็นรัฐบุรุษ อาวุโส ในรัชกาล ที่ 8 ส่วนคนสุดท้ายคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นรัฐบุรุษครับ นี่คือ3รัฐบุรุษของประเทศไทยประเทศสยามและประเทศไทย พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา ดร.ปรีดีพนมยงค์รัฐบุรุษอาวุโส ท่านเชษฐบุรุษคือพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาและรัฐบุรุษพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ส่วนดร.ทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีมาเลเซียยกย่องให้เป็นรัฐบุรุษจากต่างประเทศ ยกย่องคนไทยนะครับ ถือได้ว่าเป็นเกียรติประวัติอย่างยิ่งต่อประเทศชาติ เหมาะสมแล้วครับ ท่านทำคุณงามความดีแก่ชาติบ้านเมือง มีชื่อเสียงในทางด้านการบ้านการเมืองด้านเศรษฐกิจด้านการต่างประเทศ เหมาะสมที่จะเป็นรัฐบุรุษตามความหมายของอันวา อิบราฮิม นายกรัฐมนตรีมาเลเซียครับ จึงนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ทราบครับ ขอบคุณมากครับ